ขอน้อมอาราธนา พระเถระ อริยสงฆ์ท่านพระครูอนุวัตรชินวงศ์ก้มกลานกราบลงณห้อยบาทา บาทนี้ข้าจักน้อมพลนาสรรเสริญบุญญาเดชาบารมี เอาวจีสุรเสียงเรียงรอยกล่าวตามฮีตามห้อยเสสองพระสงฆ์สี ผู้นั่งยัง ธานีพระติพาตพระสมีพิสุทธิมังคลา ยอยองสมัญญา พระสังฆาเถราจารย์ส่งเสริมศาสนาสถานตกแต่งแปลงสรรจะลงศาสนา สร้างเมนกุฏิงามล้ำค่าผู้เขตธาราอารามรุ่งเรืองห้องเฮืองกระเดื่องเรื่องลือขนาดน้ำท่านคือพระสุปฏิปันโน ก็เผยแพร่ พระธรรมโมตามคันลองของพุทโธองค์พระสัพพยุตยาน องค์พระครูผู้สร้างงานพระโพธิญาณอันผ่องใส ท่านถวายในเรื่องปัจจัยแด่องค์ทรงไทยทิ้นไทยเขตขัน พระบรมวงศานุวงศ์ทานอันนี้กนันมิ่งขวัญถ้วยไทยได้รับพวงมาลาหลวงงามเลิศทั้งปวงดอกพวงมาลัย สมเด็จเจ้า จอมใจพระกนิษฐาธิราชไทยกราบถวายบูชา